จำได้ไหม เจ้าบอกว่า ให้ข้าไปไหน เจ้าให้ข้า ไปต่อแถวซื้อ ตุ๊กตา รอตั้ง3 ชั่วโมง รู้ไหมว่าข้าได้อะไรมา บัตรคิว คริสปี้ครีม สุดจะซวย ตุ๊กตาข้าก็ยังหาไม่เจอ แถมยังไม่ได้กินคริสปี้ครีมอีก แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือข้าต้องการตุ๊กตาแต่เจ้าหลอกข้า
เจ้าอายุเท่าไหร่แล้ว
ทำไมล่ะ อายุเป็นเพียงแค่สายลมผ่าน
พัดไปเธออย่าคิดมากได้ไหม
เจ้าอย่ามานอกเรื่องได้ไหม ตุ๊กตาอยู่ไหน
<laughs> โตเป็นควายแล้วอยากเล่นตุ๊กตาอยู่อีกเหรอ ข้าว่ามาแชทบีบีกับข้าดีกว่าไหมหืม
บอกมาตุ๊กตาอยู่ไหน แล้วข้าจะให้พินกับเจ้า
ตุ๊กตาของเจ้า อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เจ้าก็คง หมดประโยชน์กับข้าแล้วสินะ แต่ข้าจะบอกให้ ข้าใช้ iPhone ว่ะ เตรียมรถม้ามาให้ข้า ข้าจะไปเซ็นทรัลเวิลด์ 21-23 มกราคม 54